Get ready for anything.
โอเค
April thirtieth, nineteen forty-five. When he first spoke of Dmitri, Reznov told tales of a hero. Someone we should all aspire to be like. At times, I have seen him show mercy, and at others act with complete brutality. I do not understand him. Perhaps heroes need not question their actions.
เหมือนโดนเลสนอฟไซโคเลย มี เอส วี ที สี่สิบ ทั้งที่ไม่ได้เลือกมากับโฮกาเลต
อือฮึ
มีช้อปปิ้งไหม ต้องมีสิ
นั่นสิ
มัน โอ้นี่ไง ศูนย์ <laughs> เอาไป
เย้
แม็ก แม็กไม่มีแล้ว มันมีอยู่กับศูนย์นี่แม็กเดียวเนี่ยไม่มีใน
งะ
ลอง ดูมันไซโค ประกาศมาสะกดจิต ไม่เป็นไรนะ ถึงไม่มีตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปหาเอาข้างหน้า
อือฮึ
ภารกิจนี้ ต้องใจเย็น
กระสุนเนี่ยไอ้กระสุนเราต้องมาหาเราแค่วิ่งวิ่งวิ่งไปเฉยๆมันก็ดูดเข้ามาในตัว
เหมือนมีแรงแรงดูด
ไม่เข้าใจตะกะเกมอย่างนี้เหมือนกันเนาะ วิ่งวิ่งอยู่กระสุนดูดอ่ะชิบหาย
เอากำเอื้อ โดนตูมเลยเมื่อกี้ อีกเสี้ยววิ เฮ้ย โอเค
อะไรมันยากลำบากยากเย็นขนาดนี้วะชีวิตเนี่ย
แต่ final ไง เดี๋ยวเรา มันอย่างนี้แหละ โทกาเล็บไม่เอาจริงนะ มัน เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่เป็น อึ๊บ มองยากแฮะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ สังเกตว่าเงียบนะฮะจังหวะนี้เพราะว่า
แต่สมาธิสูงมาก
สมัคร
ตั้งใจ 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 เรามาเอาเอาเปล่าปืนกลเจ็ดสิบเอ็ดนัด พีพีอ่ะ
โอ้ย อ่ะฮะ
เอาไป มาตรงเนี้ย
แบงแบงแบง เอ้ยเอ้ยยิงทะลุกำแพงได้เลย
นอน
เอาสวยแล้วตรงนั้นด้วยอืม
บังเกอร์ไม่มีอ่ะ นอนช่วยเลย เนี่ยไม่มีมุมยิงศัตรูเลย แต่ก็นอนได้
ไปไปไปทางเดียวกันไปผมไป
ไปแล้วเนี่ย เข้ามาแล้วเนี่ย
โอ โอเคโอ้โอ้ หนักว่ะ หนัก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 
ไม่โดนเลยอ๋อโดนไม่โดนโดนโดนอ่ะโดนปะ
โดนโดนโดน โอ้ตรงนี้มันเยอะตรงนี้มันเยอะ
ใช่ก็บอกก็ถึงว่าข้างหน้ายังปลอดภัยทางข้างข้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมพิมพ์หัวฮะ
ไม่ตายเลยเว้ย
เฮ้ยตรงนี้ปืนกลฮะ เอ เอส ที จี สี่ สี่
เออดีอยู่ดีอยู่ หยิบไปใช้เลยก็ได้ถ้าจะเอา โอ้หน้าทีมคู่อุ้ยอุ้ยพบเพื่อนโทษ
โอ้ทางไหนกันวะยิงกันจังเลย
<laughs> ผมเป็นทหารหลงทาง
นี่นี่ข้างบนข้างบนกระโดดดึงดึงอยู่ข้างบน
อยู่ไหน
นี่นี่ข้างบนข้างบนข้างบน
เฮ้ย ช้อปปิ้ง ช็อปหน่อย โอเคนะเดี๋ยวเรื่องไม่เดือดเดี๋ยวภารกิจไม่ผ่านนะไปก่อน
เอ็ม พี สี่สิบ ขอหน่อยโอเค
บาร์เลยเนี่ย เอ ที จี ตรงเนี้ยเอาไม่เอาใช่ไหม
พี่ใช้อย่าใช้อย่าใช้ตีกันดีกว่า
ไม่ดีเหรอ ไม่ เอ ที จี ไม่ดีเหรอ
มันดีแต่อย่าใช้กระสุนตีกันดีกว่าไอ้เมื่อกี้พระพระที่แล้วก็ยังพูดไว้อยู่เลย
เอาเหรอ แล้วใช้อะไรไปมั่งอะ
อ่าผมใช้ เอ็ม พี สี่สิบ กับ พี พี เอส ซี เอส เอช สี่สิบเอ็ด
เอ วี ทีสี่สิบใช่ไหม
เอ็มพี สี่สิบ
อ๋อ เอ็ม พี สี่สิบ
อ่ะฮะ
มันเอาโมซินไว้เนี่ย คือบางทีกูว่าปืนเดียวกันไปดีกว่า เพราะอะไรก็ เออโมซินที่หยิบได้หกมีหกนัดบรรจุในแม็กแล้วฮะ พอไหมเนี่ย
ไม่พอ
อืม อุ้ยล็อกอุ้ยบาซูก้าผ่านหน้าเลย
เราต้องขึ้นไปข้างบนเราต้องขึ้นไปข้างบน
พร้อมละ บอกเลยบุกเข้ามาได้ถึงขนาดนี้แล้วไม่ยอมล่าถอยแล้ว โอ้โหโอ้โห ไปยิงให้มันเห็นนะเนี่ยจริงๆมันก็ไม่รู้นะ
พี่สไน พี ที อาร์ เอส สี่ เอ็ด
อือหือสไนด์สไนที่แทง จัดไปครับ เอายิงก็ยิงตายแล้วอ่ะ
เฮียตกใจตกใจคนน้ำมันปลุก
โอ้แรง
<laughs> ปืนสั่นเลยกู
บอกเลยสไนกระสุนโคตรใหญ่อ่ะบอกรุ่นโบราณอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะโอ้
ไอ้นี่อืมอย่ารอดเลย อุ้ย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 
โอ้เจ็บวะ เอส วี ที สี่สิบ ไม่ใช่กัน ได้ครับ มาเวลท็อปไปแดก
เดี๋ยว
นี่ Reload
ตัวคูณตอนเนี้ยคูณเอกคูณตัวคูณแปดอะ
Can do this ใช่ We can do this We can do this
กำ เออยิงตัวตัวตายว่าตาย คูณหายเลย
มันไม่หายนะ มันโบนัส complete นะ
เอาเหรออ๋อ
แต่เมื่อกี้มันก็เด้งของผมอยู่โบนัส complete เอ่อ What Enemy the German on the South Balkan
บางทีเราก็ได้ไปทำ objective ไหม
ใช่ผมอ่านว่าจะทีมอยู่นี่ <laughs> Cram the bargaining to prove the fire support Enemy ก็ถูกแล้วฆ่านี่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ลงลงไปข้างล่างแล้ว พี่ลงไปเลย
มาแล้ว ปืนหมดไปกระบอกเนี่ยโอ้โห
อืม ว้าอย่างวะ
โอ้ย หน้าสะบัดเลย
ได้
อุ้ยนอน
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว
โดนระเบิดโดนระเบิดอือหือ
เรียบร้อย
คูณโก อือสารหนึ่งคูณหก
เอ้ากูกูล้มแต่กู level up คืออะไรนี่
โอ้ย เอาเอาเอาไปช่วยยังไงแล้วเนี่ยโอ้โห
ยิงให้หมดก่อนยิงให้หมดก่อน
โอ้ยเหลือ โอ้มันเยอะอย่างงี้จะเข้าช่วยยังไงวะใหญ่ล้มอย่าล้มนะ
งั้นงั้นเราต้องคิดใหม่
มัน ไม่ไปล้มไม่ได้อะ เพราะว่าเข้าไม่ได้จริงๆเมื่อกี้จากกระสุนโอ้โห อะไรขนาดนั้นวะ
เฮ้ยหนักกว่า งั้นเราต้องคิดใหม่เราต้องไม่ต้องไม่ห้ามบุกอะ
อืม ใจเย็นไว้ก่อน
โอเค I got it
ว้าว
เขาบอกให้ใช้อ่ะเราก็ต้องใช้อ่ะ
อือ พี่พี่ อ้าว
โอ้โหมาตายตรงนี้อีกแล้ว
แล้วแล้วคือมันไปช่วยยากนะ
ตรงนี้มีเพื่อนยิง support อยู่สามคน
เฮ้ยดีดีเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังแอบมุมอยู่แอบมุมอยู่โอเคได้อยู่ได้อยู่
ประตูไม่มี
ยังดีที่มันแอบข้าง
ตรงตรงนี้มีตรงนี้ใช่ตรงนี้มันมีทางแอบไง
ถ้า
อย่ายิงเสือก
โดนยิง
วิ่ง ทางนี้ขึ้นได้ไหมทางนี้ขึ้นได้ไหมโอ้ไม่ได้ครับไม่ให้รอบหลังอะไรทีเดียว
ตรงนี้เลยฮะหน้าเลยครับ ซึ่งซึ่งหน้าเนี่ย มาจากข้างนู้น <laughs> มาทำไมข้างนี้อืม
You two get the door open get the open the door โอเค
เอาเปิด ติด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 เปิดไม่ออกมันก็ศูนย์เปิด <laughs> คืออีกฝั่งมันก็ดันประตูอยู่อารมณ์ประมาณนั้น เลสนอฟจะโยนยิงไหมเนี่ยผลักตรงกลางเนี่ยเอื้ออะไรไงอืม
ไม่โดนนะไม่โดนจังหวะนี้
ไม่โดนไม่โดนดีว่าประตูยังกระเด็น
ตาย
ไปละ โอ้
What?
โห ระวังระวังระวังไรเฟิลระวังไรเฟิล
โอ้ Help <laughs> I'm behind.
ตลกท่าช่วยพี่เหรอ
เอาตรงนี้แหละ
ขาชี้ฟ้า
อืมมันนอนอยู่อะโอ้ย อืม
ขาผมแม่งให้หมด ทำไมกูมีปืน rocket launcher ติดตัวมาด้วยเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
เห็นว่าใช้ตอนนี้ไงตอนอยู่ข้างล่าง
อ่ะฮะ
อุ้ยเอาเพื่อนโอ้โหขอโทษ
เราใกล้จะถึงจุดสูงสุดแล้วมั้งเนี่ย หืม
ใช่อันนั้นเดี๋ยวค่อยๆแล้วกันโอ้โห นอน
เออ โอ้ผมหน้าแดง
ระเบิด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 
เฮ้ยระเบิด
ป่าเอ้ย
ประเด็นคือเที่ยงคืนน้ำบ้านน้ำอุ่นบ้านผมไม่ไหลจ้าอยู่ยาวแน่ๆกู
เอ้ย นี่ไง Panzer เอาเก็บอันนี้โยนทิ้งมาเหรอ
อ่าใช่ผมเก็บ เอ็ม พี สี่ศูนย์ตัวนั้นทิ้งมา
อุ้ย เอ้ยอุ้ยนอน
Sleep so well
เฮ้ยมันไม่เหมือนละมันเหมือน แอล เอ็ม จี เอ้ยเหมือนป้อมปืนอะไม่ใช่ แอล เอ็ม จี พูดผิด โอ้โหโดนตัวยี่สิบ มึงเอาให้กูยี่สิบคะแนน อย่างน้อยเอาสักเอาสักร้อยก็ยังดี
โอ้ยโอ้ยอย่าแหลกเน็ตอย่าแหลกเน็ตอย่าแหลกขอร้อง ขอร้องว่าเน็ตอย่าแหลกแล้วกูดูกูล้มอีกแล้วกูล้มตรงนี้
อืม <laughs> ลงโล่งที่โล่งโจ้งเลยไม่มีวง cover ให้เกิด โอ้โหกระสุนกระสุนโอ้โห อืมกระสุน
กระสุนที่เข้าไปรัวๆใช่ไหม
<laughs> แม็กซิมัมเลยทีเดียว
โอ้ยระบาด เอาล้มอีกแล้วเป็น ระบาดโอ้ย
โอ้ยมี cover มี cover แต่ถ้าเกิดมันเอา rocket launcher ไอ้บาซูก้ายิงมาก็อืม
ตัวพี่ทะลุตัวตัวพี่ทะลุ cover ไปแล้วที่รู้
อืม ไม่โดนยิงก็พอละ
โอ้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 
ใจเย็นใจเย็น
เจ็บ โอ้ยลุกขึ้นไม่ได้เลยครับจังหวะนี้ โอเคเข้ามาอีกห้องนึงได้ละ
มาเหมือนกัน อุ้ย โอเค thank you อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะเทือนสะเทือน
เฮ้ย pick up the flag
หยิบธงหยิบธงเหรอ ทำอะไรทำอะไรธง
ใช่ผมหยิบอยู่ผมหยิบอยู่
เอาธงโอ้ยโอ้ยวิ่งเออ เละ
เออ
เอาฟันเออ เลสตอฟช่วยหน่อย เอ้ยเจ็บ
You always
ไม่น่าจะตายนะ น่าจะยังพอไหว ตัดธงทิ้ง เอ่อในเรื่องนี้ เอ่อตามเนื้อเรื่องนะครับก็ นะใช่เหรอ
ผมเดินว่ะ
เอาเหรอพี่แต่พี่ขยับแล้วคือตามนี้เนี่ยไม่เกี่ยวเอ่อมันเป็นเรื่องราวของสงครามโลกนะครับผมเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวว่าจะเป็นฝ่ายไหนฝ่ายไหนนะ
โอเค
อันนี้คือเกมตามเนื้อเรื่องนะครับผมไม่ได้เจาะจงว่าจะฆ่าฝ่ายไหนมีความอะไรส่วนตัวนะครับผม รัสเซียยึดของเรียบร้อย ขอบฉัน
โอ้จบแล้ว
จบแล้ว จบสิ้นกันที
โจ
ในสุดเบอร์ลินก็เป็นของรัสเซียยึดเรียบร้อย
แน่ยังไงผมก็ต้องดาวเยอะสุดเห็นไหม
เท่าไหร่
สิบสอง
ลืม อ๋อ นักดาวนะนักดาวในตำนานนะครับผม
ทัชดาว
โอเคนะครับผมจากที่ก็ได้มัน ก็ไม่ได้เนื้อเรื่องสักเท่าไหร่นะครับผมจากที่เล่นมานะก็จะมีแต่ตะลุยนะครับผมซึ่งเอาความมัน
คือมีแต่วักมีแต่วัก
มีแต่ว่าทั้งเกมนะก็ง่ายๆครับเพราะเรื่องของเรื่องคือ การ co-op ของภาคนี้นะฮะคือเขาไม่ค่อยจะใส่ cutscene มาในเรื่องตอน co-op ด้วย ก็จะมีแค่บางช่วงเท่านั้นนะที่เป็นฉากสำคัญสำคัญเท่านั้นที่ว่าจะมีให้นะฮะแล้วก็ ลำบากนะครับผมบางทีก็จะจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างนะส่วนใหญ่จำไม่ได้ เกมมันเก่าแล้วนะครับผมจะจำได้บ้างมันก็ไม่แปลกเพราะมันเป็นเกมที่ต้องเคยเล่นบ้างแล้วแหละ นะโดยเฉพาะผมเองก็เคยเล่นมาก่อนเหมือนกันนะครับผม แต่ทีนี้จบซีรีส์นี้แล้ว จบยังวะ
จบแล้วดิจบแล้ว
จบเลย Downfall คือสุดท้ายนะฮะอ่ะหลังจากที่มันก็ต้องสิ้นสุดแล้วแหละ เหมือนภาคหนึ่งเลยเหมือนภาคแรกนะ Call of Duty ภาคหนึ่งที่ จะต้องยึดกรุงเบอร์ลินเหมือนกัน นะครับผมก็ นะ คือจะมาบอกตอนนี้ก็คง spoil มันบอกว่าถามว่า spoil มันก็คงไม่ได้อะ Call of Duty ภาคแรกอะทันกันหรือเปล่า
ไม่ครับ
<laughs> จะทันกันสักกี่คนนะเคยเล่นกันหรือเปล่าแหม คือเนื้อเรื่องคล้ายๆมันออกแนวคล้ายๆกันหน่อยนะเพราะสร้างเขาอิงจากความแบบเรื่องจริงประวัติศาสตร์ของจริงนะแล้วก็เอามาสร้างเป็นเกมนะครับผมโดยถ่ายทอดออกมา ถ้าจะอยากได้รับอรรถรสเต็มที่นะครับผมต้องเล่นแบบ single player นะ อ่ะสำหรับวันนี้นะก็กับ Call of Duty World at War ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะโดยผู้ร่วมสนุกของเราก็คือ
นาย HGC Master
นะฮะตั้งแต่ part แรกยัน part สุดท้ายนะครับผมรวมทั้ง part พิเศษนะซีซอมบี้นะครับผมก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันโปรเจกต์หน้านะครับผมดูว่าจะเป็น ซีรีส์อะไรนะฮะเดี๋ยวลองดูก่อนละกันเดี๋ยวลองหาหามาดูนะฮะจะทำเป็นซีรีส์ยาวจนจบ แน่นอนนะฮะคือจะไม่ทำค้างคาเดี๋ยวจะ ข้องใจแบบว่าค้างเอ้ยเมื่อไหร่จะจบวะอะไรอย่างงี้ก็จัดให้มันจบๆไปนะเดี๋ยวไม่จะนานโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันซีรีส์หน้าจะเป็นซีรีส์อะไรอย่าลืมติดตามนะครับผมชอบกดไลค์ด้วยนะอย่าลืม
สี่
subscribe ด้วยนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดนะฮะอ่าแล้วก็ ขอเป็นกำลังใจ ให้กับทุกๆคนด้วยนะฮะที่กำลังจะทำตั้งใจทำสิ่ง เรียกว่าสร้างสรรค์ผลงานต่างๆนะฮะทั้งบน YouTube แล้วก็บนที่อื่นๆนะครับผมไม่ต้องท้อนะฮะทำไปเถอะครับถ้าคุณมีความสุขหรือว่าทำออกมาแล้วคุณชอบแล้วไม่ไม่ไปขัดหรือพาดพิง พาดพิงนะ จะไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นนะครับผมอ่าแล้วก็อย่าละเมิดลิขสิทธิ์ล่ะโอเคนะอุดหนุนของแท้นะครับผมเย้ไปบ๊ายบาย
เย้บ๊ายบาย จบแล้ว